เซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ปกติครับที่มีการเปลี่ยนแปลงมันโตไม่หยุดแล้วก็มันแพร่กระจายได้ เรายังไม่รู้เลยว่ามะเร็งอ่ะองค์ความรู้ของมันเนี่ยจะไปอิ่มตัวถึงเมื่อไหร่ขนาดองค์ความรู้เราเยอะขึ้นมหาศาลมากในช่วงประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยนะเรายังเชื่อว่าเรายังรู้มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะยังมีความซับซ้อนมหาศาลมาก
ถ้าดูจากใน
หลายคนเวลาได้ยินข้อมูลนี้มันจะดูขัดแย้งกันเนาะเราบอกว่าสังคมผู้สูงอายุอายุขัยเฉลี่ยสูงขึ้นทำให้อุบัติการโดยรวมคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในกลุ่มคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยเราพบว่าสัดส่วนของคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเนี่ยอายุน้อยลงในหลายชนิดมะเร็งนะไม่ได้แปลว่าทุกชนิด อันที่หนึ่งก็คืออายุขัยที่ยืนยาวขึ้นอย่างเงี้ยครับทำให้คนไม่ได้เสียชีวิตจากโรคอื่นไปก่อนใช่ไหมครับก็มีโอกาสที่จะเกิดโรคกลุ่มนี้ได้เยอะขึ้นอันที่สองก็คือ ในคนที่สมัยก่อนไม่มีการตรวจเนาะบางคนก็อาจจะป่วยเป็นโรคซึ่งอาจจะวินิจฉัยไม่ได้วินิจฉัยจากการสังเกตจากภายนอกอย่างเดียวเช่นปวดท้องแล้วก็จู่ๆก็เสียชีวิตไปเขาอาจจะเกิดจากมะเร็งก็ได้แต่ว่าเราไม่รู้เฉยๆเพราะว่าไม่ได้มีการตรวจที่ไปจนถึงสุดทาง ที่มะเร็งมันซับซ้อนแล้วมันยากเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเพราะมนุษย์มันซับซ้อนเพราะมะเร็งเนี่ยครับต้นกำเนิดเนี่ยเกิดจาก มนุษย์ปกตินี่แหละเซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ปกติครับที่มีการเปลี่ยนแปลงมันโตไม่หยุดแล้วก็มันแพร่กระจายได้คือเรายังมีความเข้าใจในลักษณะการทำงานหรือว่ากลไกความปกติของเซลล์ได้ไม่หมดเลยถ้าเราเทียบกรอบความคิดกับเชื้อติดเชื้อในอดีตนะฮะคนรู้จักกันดีเนี่ย เอช ไอ วี อย่างเงี้ยย้อนกลับไป สามสิบถึงสี่สิบ ปีก่อนเรากลัวมากเลยเป็นโรคซึ่งแบบเป็นแล้วเสียชีวิตเชื้อก็ไม่มีวิธีรักษาอะไรเงี้ยปัจจุบันเราคิดว่าอย่างน้อยนะถึงแม้ว่าจะยังไม่หายขาดอะ เอช ไอ วี นะรักษามันได้ผลดีมากๆมะเร็งอีกไกลความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับมาเยอะแต่หนทางอีกยาวไกลยังหาจุดสว่างที่ปลายอุโมงค์แบบชัดๆยัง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 ไม่เห็น อันนี้มันจะไม่เหมือนกับกรณีเราเป็นโรคอื่นนะถ้าบอกว่าคนที่เป็นโรคปอดบวมรักษาด้วยยาสูตรนี้เจ็ดวันเราก็หายจบเลยแต่มะเร็งมันไม่ใช่มะเร็งเนี้ยเราจะต้องติดตามไปค่อนข้างยาวอันที่สองก็คือมะเร็งเนี้ยเราเริ่มวิวัฒนาการในทั้งองค์ความรู้เทคโนโลยีในการรักษาและผลการรักษาเนี้ยมันยังดีขึ้นได้เรื่อยๆแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่เราบอกว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไปเนี่ยผลการรักษาและเอาคำมันไม่ได้ดีมากนะในปัจจุบันเนี่ยครับการรักษามันดีมากขึ้นเรื่อยๆผลการรักษามันยังดีขึ้นเรื่อยๆมันยังมีวิธีการรักษาใหม่ๆที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีโอกาสหายขาดหรือแม้กระทั่งมีโอกาสที่จะมีชีวิตยืนยาวไปได้อีกนาน ซึ่งอันเนี้ยมันยังมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา เรายังไม่เห็นเหมือนกันว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในช่วงคงที่อยู่สักเท่าไหร่ เรายังไม่รู้เลยว่ามะเร็งอ่ะองค์ความรู้ของมันเนี่ยจะไปอิ่มตัวถึงเมื่อไหร่ ขนาดองค์ความรู้เราเยอะขึ้นมหาศาลมากในช่วงประมาณสัก ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยนะเรายังเชื่อว่าเรายังรู้มันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังมีความซับซ้อนมหาศาลมาก เหตุที่บางคนเป็นบางคนไม่เป็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือเรายังดูกันไม่นานพอก็ได้นะครับ คนที่ไม่เป็นณวันนี้เราก็บอกไม่ได้เนาะว่าอีกสามปีห้าปีเขาจะเป็นหรือเปล่า อันที่สองก็คือบางคนมีปัจจัยหรือมีต้นทุนที่ทำให้เขามีความเสี่ยงต่อการเกิดการกลายพันธุ์ได้สูงกว่า แล้วก็ทำให้เขาเป็นได้ง่ายขึ้น ผมคิดว่าที่หนึ่งก็คือต้องเน้นไปที่การป้องกันแน่ๆ เพราะว่าการป้องกันเนี่ยเราสามารถที่จะวินิจฉัยคนที่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นได้ก่อนเนี่ยหรือเราสามารถป้องกันคนที่มีความเสี่ยงสูงเนาะที่จะก่อให้เกิดมะเร็งในอนาคตได้ก่อนเนี่ยยังไงก็คุ้ม อุปมาก็คือเราป้องกันไม่ให้เขาป่วยก่อนเนี่ยยังไงซะต้นทุนก็จะถูกกว่าการที่ไปรักษาทีหลังเสมอ